これが私だけの赤。 No more rules。ケイト。
皆さんこんにちは。ถ้าพูดถึงแบรนด์เมคอัพญี่ปุ่นนะคะ แน่นอนทุกคนจะต้องรู้จักกับ KATE โตเกียวใช่ไหมคะ และใครที่เป็นแฟนแอนิเมชันนะคะ อันนี้เนี่ยต้องไม่พลาดแล้วก็เคยได้ยินหรือว่าเคยผ่านตาแน่นอนกับแอนิเมชันในตำนานอย่าง Evangelion นะคะ และในวันนี้ค่ะ Beauty และ Animation เขามา collab กันในคอลเลกชันนี้เลยนะคะ KATE โตเกียวกับ Evangelion ค่ะ คอลเลกชันนี้บอกเลยว่ากรี๊ดมากค่ะ เพราะว่าเขาได้เอา Red Nude Rouge นะคะ palette ลิปชื่อดังนะคะ best seller ของทาง KATE เนี่ย มาอยู่ในแพ็กเกจของสไตล์ Evangelion ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาหวีดกันหนักมากค่ะทุกคนยอดจองยอดพรีออเดอร์ถล่มทลายข้ามปีเลยนะคะ และในเมืองไทยนะคะจะวางขายกุมภาพันธ์นี้ค่ะ มาดูความพิเศษกันนิดนึงนะคะว่าทำไมคอลเลกชันนี้นะคะถึงได้กระแสดีกระแสแรงมากที่ญี่ปุ่นขนาดนี้นะคะ ตัวละครจาก Evangelion ที่ทาง KATE ได้เลือกมา collab นะคะก็คือ Ayanami Rei ค่ะ สาวน้อยผู้ขับหุ่นหมายเลข ศูนย์ศูนย์ ที่เกิดจากการโคลนนิ่ง ดี เอ็น เอ นะคะ ซึ่งคาแรคเตอร์ของเธอในเรื่องจะเย็นชาไม่แสดงอารมณ์ และนี่คือครั้งแรกที่เรย์จะแสดงด้านความเป็นมนุษย์ครั้งแรก ผ่านการแต่งแต้มสีสันโทนแดงลงที่ริมฝีปาก สีแดงเนี่ยมีความหมายมากนะคะ เพราะว่าจะสะท้อนถึงพลังแห่งชีวิต เลือดเนื้อจิตวิญญาณ ซึ่งช่วยให้เรย์แสดงออกถึงความเป็นมนุษย์มากขึ้น ใน palette จะมีลิปสองโทนสีค่ะ ก็คือโทนสีแดงแล้วก็โทนนูดนะคะ ให้เราเลือกใช้ หรือว่าจะ blend กันก็ได้นะคะ เพื่อให้เกิดเฉดสีใหม่ตามที่เราต้องการ มีทั้งหมด สี่ palette และก็ Limited Edition ค่ะ palette แรกเบอร์หนึ่งนะคะ จะเป็นโทนสีแดงสดแล้วก็โทนเบจนูดค่ะ เม็ดสีเนี่ยแน่นทั้งคู่เลย จะทาเดี่ยวๆ หรือว่า blend ขอบปาก หรือจะ blend สีก็สวยทุกเทคนิคเลยค่ะ เราจะทาสีแดงเป็น base ก่อน เพราะว่าเนื้อบางใสจะช่วยลดความคล้ำ แล้วก็ปรับริมฝีปากให้ดูสดใสขึ้น จากนั้นเนี่ยก็ค่อย blend ด้วยสีนูดเพื่อปรับเฉดแดง จะเข้มหรืออ่อนก็ตามใจต้องการได้เลยค่ะ palette เบอร์สามจะเป็นโทนแดงส้ม แล้วก็เบจพีชประกายมุกนะคะ จะให้ลุคที่น่ารักดูอ่อนหวานแล้วก็สดใส พาเลตเบอร์สี่จะเป็นโทนแดงไวน์แล้วก็ Coral Beige ค่ะ ให้ลุคที่ดู strong เป็นโทนสีที่เข้ากับทุกคนเลย และสุดท้ายพาเลตเบอร์เจ็ดโทนชมพูเข้มแล้วก็โทนนูชมพูนมนะคะ ถ้าเดี่ยวๆก็ได้ลุคแฟชั่นจัดๆ หรือว่าจับ blend แล้วก็ได้ลุคสาวน้อยที่ดูอ่อนหวานค่ะ ใครที่อยากได้ palette นี้นะคะ ก็รีบไปช็อปตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ ต้องรีบนะคะ เพราะว่าของเขาเนี่ย limited edition นะคะ หรือใครไม่สะดวกออกจากบ้านนะคะ อยากช็อปออนไลน์ก็ได้ง่ายๆเลยค่ะ ที่ร้านค้าทางการของทาง KATE โตเกียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee Konvy ก็มีค่ะ ลิปรุ่นนี้นะคะ บอกเลยว่าเนื้อดีมากใช้ดีมากสีสวยมากจริงๆ และยิ่งมา collab กับ Evangelion นะคะอนิเมะในตำนานพลาดไม่ได้จริงๆที่จะสะสมค่ะ โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ